เราเริ่มรับรู้ความรู้สึกได้ว่าเขาเริ่มผิดปกติ สิ่งที่หนูแบบเริ่มทนไม่ได้คือที่เขาพูดว่ารู้ไหมว่าเขาต้องทนมาเป็นสิบสิบปีเลยอะไรเงี้ยเธอช่วยออกไปจากคอนโดก่อนได้ไหม
แล้วหนูออกไหม
ออกค่ะออกทั้งที่ร้องไห้เพราะว่าเข้าใจว่าตัวเองผิดเพื่อนนะคะเขาก็ถามว่าคิดว่าผัวจะมีมือที่สามไหมอุ้ยเท่านั้นแหละฉุดคิดเลยเซนส์ที่มันแรงกว่ารถมอไซค์นี่ว่า ก็เอาเลยเริ่มปฏิบัติการ day 1ก็คือขอดูกล้องวงจรปิด
ค่ะ
เห็นคลิปเขาเดินมากับ น้องผู้หญิงคนนึง
มาที่คอนโดของเรา
มาที่คอนโดของเราใช่ค่ะ ผู้หญิงก็คือเป็นแอดมินใน Camfrog ก็เริ่มสืบเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
หนูอะค่ะใช้ user คนอื่นเล่นเราก็เห็นเป็นภาพไม่ค่อยน่าดูไหนๆมันจะเจ็บแล้วค่ะพี่ก็ให้สุดไปเลยหนูก็นั่งดูว่าเขาคุยอะไรกันเป็นเรื่องเซ็กทั้งหมด
ค่ะค่ะ
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34